กดวิดีโอบ่กด 2 ล้าน 2 ล้าน อันนี้หอยอันเท่าไหร่จ้ะป้า
ใส่น้ำยานางจักหน่อย น้ำข้าวเบือจักหน่อยนะคะ
อันนั้นนะ
มี 30 70 มี 30
<laughs> เอาห่อเดียวจ้ะ เอาไอ้ บ่จ้ะ เอาตัวน้อยจ้ะ เอา 30 บาทจ้ะ อันนี้ยังปิ้งกบบ่จ้ะ
กบ 30 บาท
ปิ้งกบเด้อจ้ะเด้อ หน่อไม้ก็มีค่ะ อันนี้ใกล้บ้านบ่จ้ะ อันนี้ อ๋อ ค่ะ
ไม้ตุ้มก็ 20 บาท สามถุง
อ๋อ ถุงละ 20 บ่จ้ะ
สามถุง 50
ปูนาบ่ป้า
จ้ะ
ป้าแกะให้หนูเบิ่งหน่อย ปูนาจ้า 20 บาทเนาะ เอาจ้ะ เอาจ้ะป้า จ้ะ
เดี๋ยวหนูก็แกะโชว์ เอา 10 บาทนะ
ฮะ
เอา 10 บาท
เอาซะ เอาค่ะ ข้าวเม่าจ้า 10 บาท มีหน่อไม้ไร่ต้มเนาะ
หน่อไม้ไร่ต้ม 20 บาท
จ้ะ ดักแด้ หน่อไม้ไร่ต้ม 20 บาท อันนี้ข้าวเม่า 10 บาท เพิ่นเอานำ
แต่มันเหลืออันเดียว
จ้ะ อ๋อ
โลละ 50 จ้า
อ๋อ โลละ 50 นึกว่ากอง ตาลาย นึกว่ากองนี้ 20 <laughs> ซื้อ
อันนี้ก็สามกอง
อันนี้ซื้อร้านป้า